สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนิวิทย์รัตนเศรษฐีนะครับ ชื่อเล่นชื่อมาวินนะครับ เรียนอยู่ที่โรงเรียนลาซานกรุงเทพนะครับ อายุ สิบ ปีนะครับ อยู่ชั้นป .ห้า ครับ สิ่งที่ผมชอบนะครับก็คือเล่นเกมครับ แล้วก็ดู YouTube ด้วย แล้วก็ผมเลี้ยงนกด้วยนะครับเงี้ย สวัสดีครับ น้องร้องเพลงได้ด้วยนะครับ ผมชอบกินแกงกะหรี่ไก่ด้วยนะครับ เออแกงกะหรี่หมูผมก็ชอบกินนะครับ ผมชอบกินพวกอาหารญี่ปุ่นนะฮะ เอ่อราเมงผมก็ชอบกินนะครับ ส่วนเรื่องที่ผมชอบเล่นเกมนะครับ เพราะว่าผมมีหลายเกมให้เล่นนะครับ ผมคือบางทีผมก็เล่น Roblox นะครับ บางทีก็เล่น One Piece Bounty Rush นะครับ ตอนนี้ผมเริ่มหัดทำ map เองนะครับ เอาไว้แบบ เออเอา Robux ฟรีครับ
แล้วก็ทำเจ็ด
ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นก็ เออผมจะเอาลิงก์เกมไว้ข้างล่างนะครับ map ที่ผมทำอะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ